ต่อไปนะเป็นรางวัล อะไรดีเอ่ย จักรยานก็ยังอยู่อีกหลายคันนะคะจักรยานก็ยังอยู่ เดี๋ยวเราจะแจกรางวัลต่อไปพี่เล็กอะไรนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้ขอคั่นเวลานะคะ ขอ ผู้กล้านะคะสัก20ท่าน น้องพิมพ์น้องโอ๊ต ผู้กล้า20คนค่ะ
น้องฟุ๊กด้วย
เชิญออกมาด้านนอกเลยนะคะใครออกมามีรางวัลนะคะ มีรางวัลนะแต่รางวัลพี่ๆเลือกให้นะ20คนนับ1 ถึง 3 1เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนเข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถว เข้าแถวนะคะเข้าแถว20คน หยุดหยุด
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อน
หยุดก่อนค่ะหยุดหยุด
เกินแล้วเกินแล้ว
เอาแค่บริเวณนี้พอนะคะหยุดก่อนนะคะ
เกินอาการพอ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 
หยุดก่อนค่ะหยุดหยุดหยุด
พอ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 
อ้าว ขอแค่บริเวณด้านหน้านี้นะคะ
เดี๋ยวรอบหลังลูกรอบหลังนะรอบหลังนะ
ด้านนอก หยุดก่อนนะคะ
เดี๋ยวมีอีก
เอานับ
ตั้งแถวตั้งแถว
น้องๆมีกี่คนเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวหันหน้าออกหันหน้าออก
ข้างนอกค่ะหันหน้าไปลูกหันหน้าไป
หันหน้าออกไป
หันหน้ามาทางพี่
เดี๋ยวนับยอดก่อนว่ามีกี่คน นับยอดเข้าแถวให้เรียบร้อย เข้าแถวตอนเรียง1 2แถว ตอนเรียง1อันหน้ากระดานก็ได้อันหน้ากระดาน อันหน้ากระดาน2แถว ตัวเล็กอยู่หน้าตัวใหญ่ตัวสูงอยู่หลัง แต่ตัวเล็กจะเยอะเลย ใครความสูงน้อยหน่อยอยู่ด้านหน้า2แถวหันหน้าออกหน้าหันหน้าออกไปทางนู้นอย่าเพิ่งหันมาทางนี้ครับ
เดี๋ยว
โน่นหันหน้าออกไปทางพี่โอ๊ต ทางหัวหน้าเอ็กซ์นู่นหันหน้าออกไปทางนู้นนะคะ
มานี่หันหน้ามาลูกทางเครื่องเสียงขอเพลงมันๆสักเพลงหนึ่งก่อน เตรียมเพลงให้ก่อนเตรียมเพลงให้ก่อน
ใครเต้นไม่เป็น
ตั้งแถวใหม่ตั้งแถวดีๆลูกตั้งแถวดีๆตั้งแถวก่อน
หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นไม่ใช่หันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามาทางพี่นี่ลูกหันหน้ามาทางพี่นี่ เตรียมเพลงแบบ เด็กเต้นหน่อยอ่ะพร้อมยัง พร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเราจะใส่เอวกันเล็กน้อยออกกำลังกายออกกำลังกาย จะได้อะไรง่ายๆมันไม่ใช่หรอกมันต้องมีการออกกำลังกายกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้แจกของขวัญให้กับทุกคนนะคะเพลงขึ้น1 2 3 ใครไม่เต้นไม่ให้นะไม่ให้นะ ให้ทุกคนที่เต้นนะคะใครไม่เต้นไม่ให้ลูก คนไหนไม่เต้นดูด้วยลูกดูด้วย เก่งมากเลยลูกเก่งมาก สายแรงๆหน่อยเร็ว เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน เอวอยู่ไหนคะเอวอยู่ไหน เอวอยู่ไหนคะ ใครไม่เต้นไม่ให้นะ โอเคปิดเพลงได้ค่ะพอแล้ว เพลงยาวเราจัดกันให้จบแจกของขวัญให้กับน้องๆเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยืนอยู่ก่อนยืนอยู่เดี๋ยวยืนอยู่ที่เดิมนะคะลูกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาของมาแจกให้นะตั้งแถวค่ะตั้งแถวลูกตั้งแถว
ทุกคนประจำที่หันหน้าออก หันหน้าออกไม่ต้องหันหน้ามามองทางนี้ หันหน้าออกไปนอกเวทีค่ะ
แจกของให้น้องเลยจ้า
เรายืดเส้นยืดสายไปแล้วนะคะใครเอาบัตรไว้ไหนดูบัตรด้วยนะไม่ใช่เต้นไปบัตรหล่นหาย ยังมีรางวัลอีกมากมายนะคะ และในช่วงนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะคะเดินแจกนมให้กับน้องๆที่มาร่วมงานนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทดัตมิลนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยกมือนะคะเดี๋ยวพี่ๆเขาเดินไปให้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยกมือเจ้าหน้าที่ยกของด้วยนะคะ
ใครยังไม่ได้ยกมือไว้ลูกค้างไว้
ยกมือไว้ใครยังไม่ได้ยกมือไว้
ค้างไว้ลูกค้างไว้คนนี้ยังไม่ได้ค่ะ
ใครที่ได้แล้วกลับที่ตั้งค่ะกลับที่ตั้ง
ใครได้แล้วกลับบ้านก่อนลูก
ใครที่ได้แล้วกลับที่ตั้งไปเลยค่ะ
กลับที่ตั้งกลับที่ตั้งเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวพี่จะเรียกใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ใครยังไม่ได้ยกมือก่อนนะ
ดูก่อนลูก ใครยังไม่ได้อยู่
โอเคครบจบไปอีกหนึ่งขั้นตอน ของรางวัลเยอะจริงๆวันนี้ มาลุ้นรางวัลต่อนะคะ
จักรยานไหม
รางวัลต่อไป จักรยานค่ะจักรยาน เอาเป็นของ กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลขุนแก้วนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะนำโดยท่านประธานกลุ่มนะคะท่านรองพัฒนานะคะเอี่ยมคำพันธ์ก็ได้เป็นผู้แทนมามอบ เงินสนับสนุนนะคะงบประมาณในการจัดงานวันเด็กแห่งนี้เทศบาลตำบลขุนแก้วก็เลยนำไปจัดซื้อจักรยานนะคะ
สองคันอีกคันหนึ่งเอาของใครดี พระอาจารย์เต่าค่ะ
พระอาจารย์เต่านะคะพระอาจารย์เต่าก็มอบอีกนะคะ
จากวัดใหม่สุประดิษฐารามนะคะ
ท่านให้การสนับสนุนนะคะเทศบาลตำบลขุนแก้วทุกปีนะคะ รอบนี้2 คันนะคะ ผู้ถือบัตรในมือเตรียมเลยนะคะเตรียมเลย
ประกาศทุกคนจักรยานจะออกอีกแล้ว
พอปุ๊กเชิญเลยค่ะ
พอปุ๊บคะ
พอฟังนะคะ
โอ้จราจรแม่งก้าวมาถึงทำงานร้อยสุดยอด
จับแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะมอบของรางวัลด้วย
สองรางวัล เด็กๆจ๋าดูบัตรตัวเองหน่อย สองรางวัลสีชมพูทั้งคู่เลย
คันแรกนะคะจะเป็นของกลุ่มสตรีกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลขุนแก้ว
ค่ะ คันแรกจะเป็นของกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลขุนแก้วนะคันที่สองจะเป็นของพระอาจารย์เต่าจากวัดใหม่สุประดิษฐารามนะคะคันแรกนะหมายเลขที่ออกสีชมพูค่ะ หมายเลข160ค่ะ
ค่ะยืนรออยู่แถวนี้นี่เอง160จะกลับบ้านอยู่แล้วเชียว
ใกล้กันเลยสีชมพูเหมือนกัน หมายเลข ผิดเหรอ
เดี๋ยว อ้าวไม่ตรงปกไม่ตรงปก
อ๋อ ไม่ตรงปก ตัวจริงอยู่นี่
เมื่อกี้สอง
ประจำที่ก่อนหมายเลขใกล้ๆกันเลยสีชมพูเหมือนกันหมายเลข164ค่ะ164 164มาลูกมา อยู่ค่ะอยู่
164
มาแล้วมาแล้ว นี่
เรียนเชิญผอ.ปุ๊ค่ะ
พออยู่ตรงกลางค่ะตรงกลาง
ตรงกลางมอบของรางวัลเลยค่ะ ตากล้องตากล้อง ตากล้องหาย
แล้วก็
ตากล้อง
ทุกคนเริ่มอิ่มแล้วแล้วก็เริ่มลงตรงนี้ เดี๋ยวร้านค้าต่างๆคะร้านค้าเด็กๆอิ่มแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้กินนะเดี๋ยวรอก่อน
ค่ะขอบคุณมากนะคะผอ.
ขอบคุณค่ะ
คมนะคะผอ.ช่างนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวร้านจะเพิ่งเก็บของนะเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้กิน
ถ้าหมดแล้วเก็บเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะถ้าหมดแล้วเก็บเลยค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ
เนี่ยพัดลมตัวใหญ่พัดลมตัวใหญ่
พัดลมจาก บริษัทไทยอาร์ตพรินติ้งนะคะพัดลม
บริษัทไทยอาร์ตพิมพ์ พัดลมนะ
เอาอีก 5เลยนะคะ5เลยค่ะ
ที่นอนปิกนิกข้างหลังพี่มนต์ด้วย
ที่นอนปิกนิก
เฟอร์นิเจอ
ชั้นวางของปุ๊กเฟอร์นิเจอร์ร้านปุ๊กเฟอร์นิเจอร์ชั้นวางของข้างหลังค่ะ
ร์ด้วย ฉันวางของค่ะพี่เฟรม
ชั้นวางของเธอห้ามมาวางของเรานะฉันจะวาง ชั้นวางของเธอห้ามมาวางฉันจะวางเอง ชั้นวางของ ชั้นวางของ2ชั้น
อันหนึ่งเอาอะไรดี ถุงยังชีพหมดหรือยัง
ถุงยางชีพ1ถุงพร้อม
เอาไป2 รางวัลเลย
ชั้นวางของขอแถมของเล่น
ของได้มาแถมหน่อยพี่เป๊ะพี่ เอาอันเล็กๆมา วางคนตรงนี้
เรียนเชิญหัวหน้าเอกจับรางวัลนะคะ5รางวัลค่ะ
5 รางวัลเอกจับเองนะ
รางวัลแรกนะคะผู้ถือหางบัตรสีฟ้านะคะหมายเลข287 287มีไหมคะ มาเลยค่ะออกมาเลยค่ะได้รับพัดลมนะคะได้การสนับสนุนจากบริษัทไทยอาร์ตพรินติ้งนะคะ หมายเลขที่2นะคะ229 229ถือบัตรสีฟ้ามีไหมคะ229มีไหมคะยกมือค่ะ229นับ1 229นับ2 229มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ229หมายเลขที่3 242มีไหมคะ242มีไหมคะ242นับ1ยกมือมาเลยค่ะมาเลยค่ะ242นะคะ2หมายเลขต่อไปนะคะ24ค่ะ24
สีเหลืองค่ะ24
24มีไหมคะ ประจำที่เลยค่ะ24 24 24อยู่นี่ค่ะ24หมายเลขต่อไป46 46มีไหมคะ46
สีเหลืองค่ะ46แหมมันออกง่ายอย่างวะ
อ๋อแสดงว่าของกินหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเลยมารวมกันตรงนี้
โอเคค่ะมา ครบถ้วน
ครบถ้วนหัวหน้าเอ็กซ์มอบของ
ขออนุญาตมอบของเลย
ฝ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพไปค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะต่อไป ไปต่อนะคะ ต่อไปไปต่อจักรยานจักรยานยังไม่หมด เอาเป็นข้าวหมกไก่สยามนะคะให้การสนับสนุน มายังเทศบาลนะคะก็ท่านร้านข้าวหมกไก่นี้ก็มอบเป็นประจำทุกปีนะคะทางเทศบาลก็นำไปจัดสรรซื้อของรางวัลให้กับน้องๆนะคะ กับ จักรยานเทศบาลตำบลขุนแก้วอ้าวรอบนี้2 คัน
สองคันค่ะ
คันหนึ่งแถมตุ๊กตาอีกคันหนึ่งแถมอะไรแถมอะไรครับ แถมอะไรครับ แถมของเล่น1 ชิ้นนะคะ
พอแล้วเดี๋ยวก็แตก
เชิญผู้จับรางวัล รองปลัดเทศบาลค่ะ อย่าไปไหนไกล
เอาเถอะ
2 รางวัลค่ะจักรยานนะคะ ผู้ถือหางบัตรหมายเลขแรกโอ้ยอันนี้ต้องมาไม่เกิน 7:30 นคนนี้ ไม่เกิน 7:30 น หมายเลข3
หมายเลข3ค่ะยังอยู่ไหม
หมายเลข3
หมายเลข3ได้จักรยานสีแดงนะลูก
หมายเลข 3มาเช้าสงสัยกลับไปแล้ว หมายเลข3มีไหมคะ
หมายเลข 3 นับ 1 ค่ะ
หมายเลข 3 นับ 1
หมายเลข3นับ2ค่ะ มีไหมหมายเลข3ค่ะนับ3ค่ะ
หมายเลข3นะคะต่อไปนะคะหมายเลข199
199ค่ะ
199มีไหมคะ มีแล้วมาเลยค่ะ
199จักรยานสีแดงค่ะ
ขออีกหนึ่งหมายเลขนะคะลอง199มายังคะ199อยู่ไหน ขอหางบัตรด้วยค่ะ199โปะ หมายเลขต่อไปนะคะ356
356ค่ะ356
356มีไหมคะ
มี
มีมาไว้เลยค่ะ 356
อาหารหมดแล้ว อาหารหมดแล้วทุกอย่างเดิมเรียบร้อย
อาหารหมดการจับรางวัลไวมาก
เชิญรองตรงกลางค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเราเลี้ยงอาหารเที่ยงดีไหมคะ จับรางวัลเสร็จแล้วค่อยแจกอาหาร
ทำให้น้องเสียโอกาส
ครบค่ะรับรางวัลถ่ายภาพมองกล้องค่ะ จบไปอีกหนึ่งขั้นตอน
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวกิจกรรม
ไอ้หนอ
เมื่อกี้
เตรียมตัวเตรียมตัว
มีกองสาธารณสุขมาติดต่อไว้ว่าขอกิจกรรมสักหนึ่งกิจกรรม ขอ น้องๆทุกคนนะคะเก็บขยะคนละ10 ชิ้น
มาแลกมาแลก
ที่นับ1 ถึง 20
มาแลกมาแลก
แล้วตัดจบนะ1 2 3 สี่ ห้า หก ใครที่ให้ขยะแล้วยืนเข้าแถวรอเลยนะคะ
ไปก่อน
ใครที่ให้ขยะแล้วยืนเข้าแถวรอเลย
ต้องครบ10 ชิ้นนะคะครบ10 ชิ้นนะคะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
เจ็ด
มันเป่าไม่ได้แล้ว
กรรมการดูด้วยว่าครบ10 ชิ้นหรือเปล่า
แหมน้องที่มาหย่อนอยู่ชิ้นหนึ่งเห็นคาตาเลยน้องหย่อนอยู่ชิ้นหนึ่งเห็นคาตา เจ็ด แปด
มา
เก้า
หมดแล้วลูก เครื่องเป่ามันเป่าไม่ได้แล้ว
10หยุดค่ะหยุดหยุดหยุดเลยค่ะ10แล้วหยุดค่ะ
เอาดอกทิวลิปไป
10แล้วหยุดเลยนะคะ10แล้วหยุดนะคะอย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่จัดของรางวัลแป๊บนึง พี่โอ๊ตดูด้วยนะคะไม่รับเด็กเพิ่มเข้าแล้วนะคะ